เคยเห็นกันไหมครับ การเดินม้าขโมยรุกจนที่ make sense มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อันเนี้ยมันก็จะเป็นรูปหมากที่ผมคิดขึ้นเองนะ แล้วก็เคยนำเสนอใน Facebook Reel แล้วก็ YouTube Short มาแล้ว แต่ว่าผมจะอธิบายให้มันลึกมากยิ่งขึ้นในคลิปนี้นะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย การเดินหมากม้าขโมยปกติเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นอะไรเทือกๆนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ว่า make sense เท่าไหร่นะว่าเฮ้ยใครมันจะไปเดินแบบเนี้ยใครมันจะไปเดินให้รุกจนอย่างนี้มันง่ายเกินอ่ะมันสามทีรุกจนอันนี้ผมผมว่าหลายคนทุกคนเห็นมาแล้วแต่ทุกคนยังไม่เคยเห็นสิ่งนี้ครับในตาเดินแรกเนี่ยเราเดินม้าขึ้นมาก่อนใช่ไหมอีกฝ่ายเนี่ยเขาก็เดินม้าขึ้นมาเหมือนกันนะอันนี้เราก็เดินขึ้นมาครับเป็นม้าคู่นะต่างฝ่ายเนี่ยต่างเดินเป็นม้าคู่ซึ่งรูปเกมตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้พบเห็นกันในชีวิตจริงบ่อยมากนักนะอันนี้ผมพูดเลยว่า มันมันไม่ค่อยค่อยเจอเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เวลาคนเปิดม้าคู่อ่ะอีกคนนึงก็อาจจะเปิดแบบพวกม้าโยงขวาหรืออาจจะเปิดแบบซ่อนรูปมาก่อนนะตรงจุดเนี้ยเราใช้วิธีการเดินเบี้ยในตำแหน่งชอช้างสามไปชอช้างสี่เหตุผลที่เราเดินเบี้ยตัวนี้ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาเปรียบพื้นที่นะหมากรุกอ่ะมันจะมีอยู่สามสิ่งนะครับที่คุณจะต้องเอาให้ได้ก็คือหนึ่งครับตัวหมากในกระดานครับสองตำแหน่งสามพื้นที่ครับมันจะมีสามสิ่งที่คุณขาดไม่ได้นะตรงนี้นะโอเคมาดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะถ้าเราเปิดเบี้ยขึ้นมาเสร็จเนี่ยวิธีการเดินต่อไปของเราเนี่ยก็อาจจะมีเบี้ยในตำแหน่งฉอชิงสามไปฉอชิงสี่หรืออาจจะเป็นเบี้ยยอหญิงสามไปยอหญิงสี่แต่ทีเนี้ยนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเปิดผิดพลาดนะเขาเปิดตัวนี้มานะเปิดแบบนี้มานะถ้าเกิดไม่เปิดแบบนี้มาเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าล็อกเราอ่าก็อาจจะไปเดินอย่างอื่น เหตุผลที่เขาเปิดตัวนี้เพราะว่าเขาต้องการที่จะกินแล้วก็เอาทางเรือตรงนี้นะฮะวิธีการแก้ไขเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปหลบเรืออย่างเงี้ยนะฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะทิ่มเบี้ยเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่ได้เลือกเลยนะเขาจะเลือกว่าเขาจะแทงเป็นเบี้ยสูงหรือเขาจะกินหรือเขาจะคาไว้เฉยๆอีกอย่างหนึ่งเขาเขาได้ทางเรือด้วยเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้จักวิธีการเดินตัวนี้ครับก็คือเดินเบี้ยให้กินฟรีนะ เดินให้กินไปเลยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเดินเบี้ยขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นเกมยาวนะตรงนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือว่าแทงเบี้ยขึ้นมาผูกกับแทงเบี้ยริมขึ้นมาผูกรูปเกมเนี่ยจะสร้างสรรค์ไม่เหมือนกันซึ่งจุดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคตนะว่าจะมีแนวทางการเปิดหมากยังไงบ้างนะผมกับอาจารย์บอลเนี่ยก็ทำการคิดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่อาจจะไม่ได้เอามาสอนในคลิปนี้นะทีนี้ครับเราจะมาดูวิธีว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากินเนี่ยเราจะไปจัดการยังไงเอาจริงๆนะผมพูดตามตรงนะการเดินตำแหน่งเนี้ย ถ้าตาที่ดีที่สุดจากผมและอาจารย์บอลเนี่ยวิธีการคิดอ่ะคือคล้ายๆกันเลยก็คือว่า หลบเรือมาตำแหน่งเนี้ยผมว่าดีสุดนะอันนี้ผมพูดเลยผมว่าผมว่า make sense ผมว่าโอเคสุดละ คือเราไม่ต้องกลัวหรอกว่าแบบเขาจะเดินม้ามาจับเบี้ยมาจับอะไรเงี้ยสมมติมาจับใช่ไหมเราก็ทิ่มไล่นะ กล้าเข้ามาไหมกล้าเข้ามาก็ตายใช่ไหม ถอยม้าไปเราก็ ยกม้าเข้าไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะแบบนี้แบบนี้ก็โอเคแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมว่าตาเดินเนี้ยดีสุดละแต่ว่าที่ผมจะให้ดูก็คือว่า เรายกม้าไปขโมยเขานะ แบบนี้จริงๆแล้วตามหลักมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า คือถ้าเขาผูกใช่ไหม แล้วเราไปกินเบี้ยเขาเนี่ยโอกาสที่ม้าเรามันจะกลับมาเนี่ยมัน มันจะค่อนข้างยากนะอันนี้มันมันมันจะยากยากนิดนึงแต่ถามว่ามันเดินได้มันก็เดินได้นะอันนี้ผมแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับหลายๆจังหวะนะเวลาเราแทงเบี้ยให้กินแล้วก็ยกม้าอีกอีกซีกหนึ่งอ่ะเพื่อไปจับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อย work อ่ะมาดูตาเดินต่อไปนะอันนี้ตามหลักมันก็ต้องผูกใช่ไหมถ้าไม่ผูกเนี่ยก็จะเข้าสู่รูปม้าขโมยรุกจนนะ มันก็จะไม่ค่อยดีนะโดยส่วนใหญ่ก็ อาจจะไม่ผูกก็ได้นะก็คืออาจจะยกม้าขึ้นมาเลยก็คือว่าอารมณ์ประมาณว่าตรงเนี้ย จับเบี้ยใช่ไหมเขาก็เลยยกมาจับเบี้ยบ้างนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับตาเดิน best move นะดีที่สุดเท่าที่ผมถอดมาแล้วก็คือแทงเบี้ยไล่ม้า เหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดว่าม้าของสีแดงเนี่ยถอยไปผูกแม้ตาใดตาหนึ่งนะสมมติตานี้เราเดินม้าขโมยรุกจนได้เลยหรือถอยมาตำแหน่งนี้เราก็ยังเดินม้าขโมยรุกจนได้นะครับ แต่ว่าในตาเดินที่ดีที่สุดแต่ก็ยังเป็นรองสีขาวนะ ก็คือตานี้ เอาม้ากินเบี้ยนะหลายคนก็อาจจะไปคิดว่าเอ้ยเอาเดินโคนขึ้นมานู่นนี่นั่นได้ไหมคือผมว่ามันมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าเดินโคนมันก็เท่านั้นน่ะผมว่าไปกินเบี้ยรุกดีสุดนะ เนี่ยพอไปกินเบี้ยรุกเสร็จเนี่ยเราถอยกลับมาตาเนี้ยมันเป็น ตาเดินที่เตรียมรุกคาดอยู่ เขาอาจจะเอาตัวหมากมาผูกนะใดๆก็ตามแต่เราอาจจะรุกต่อมาก็ได้ก็อาจจะได้เบี้ยสูงหรือหรืออาจจะไม่ต่อม้าก็ได้ก็แล้วแต่ชอบอ่ะก็ อาจจะเดินโคนไล่แล้วก็เอาม้ารุกอ่ะใดๆนะแล้วแต่ อันนี้เพื่อนๆก็จะได้เปรียบนะเพราะตรงนี้มันเป็นเบี้ยซ้อนนะเบี้ยซ้อนก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะพิสูจให้ดูนะเพราะโดยส่วนใหญ่เท่าที่ไปเคยเล่นมาแล้วแล้วเกมนี้เกิดขึ้นจริงในใน playok ด้วยนะก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาถอยนะแล้วก็ผมว่ารุกจนนะ <laughs> โอ้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียก็เลยมานั่งคิดคิดมานั่งแกะแกะขึ้นมาว่าอ๋อแบบนี้มันก็เดินได้นี่หว่าม้าขโมยรุกจนนะ ก็เป็นไงก็ดูแล้ว make sense ไหมผมว่าก็ดู make sense ทุกตานะแต่ว่ามันก็จะอาจจะมีแบบบาง choice ที่มันไม่ค่อย make sense อย่าง choice เนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตามว่ากันตามตรงผมว่าดีสุดคือคือหลบเรือหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราจะมาทำอะไรให้มันยุ่งยากเราจะมาแบบทิ่มเบี้ยให้กินแล้วมาหลบเรือเพื่ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าในหมากรุกเนี่ยมันมี วิธีการคิดอยู่ก็คือว่าเบี้ยตัวในอ่ะมันมันจะมีความเก่งกว่าเบี้ยตัวนอก ซึ่งพอเป็นเบี้ยตัวในที่มันเป็นเบี้ยคู่ด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเบี้ยที่มีลักษณะที่ดี ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นเป็นเบี้ยซ้อน แล้วมีโอกาสที่จะจะเสียฟรี สมมุติว่าตีว่าตัวนี้ฟรีแล้วกันนะ สมมุติว่าตัวนี้หายไปเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะทิ่มเบี้ยขึ้นมาใดๆก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นทางโคนนะ เพื่อให้เอาโคนเนี่ยมาลงแทนที่เบี้ยตรงนี้ แล้วเบี้ยตรงนี้มันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนนะ คือเห็นไหมทางเรือมันยิงส่งตรงถึงเบี้ยตรงนี้อยู่ มันทำให้เบี้ยตรงนี้เป็นจุดอ่อน อันนี้เขาเรียกว่าการได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะฮะ การได้เปรียบในหมากรุกมันมีไม่กี่อย่างนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณากันดูนะว่าเฮ้ยชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ และเร็วๆนี้เนี่ยก็มีคอร์สเรียนมาใหม่นะ ก็เป็นคอร์สเรียนม้าโยงขวาตีม้าซ้าย อ่า ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ได้ด้วยการแอดไลน์นะครับ แล้วเราผมก็มีคอร์สเรียนอีกหลายๆคอร์สเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นที่สุดยอดเซียนสอน ไม่ว่าจะเป็นที่แบบตัวผมสอนเอง ใครชอบก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจ แล้วก็นำไปใช้กันนะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time.